มามามา มาแล้วมาแล้วมานี่
มา
พอแล้วพอแล้วราชินี ราชินีเฮ็ดแล้วพี่น้อง เป็นไง สามดอก
เก็บเห็ดเพิ่งเขาหัวยองแล้วครับ มาเก็บเห็ดละโงกเนาะบาน
แม่
โอ้ยเป็นตะครบก็บอกกัน
สมพัก
สมพักครับ
สมพักสมงัว สุกเลยพี่น้อง
นกอยู่
พุ่นน่ะ
พี่แดงแดง
โอ้ยเก็บเอาเลยเนาะ เก็บเอาตัวซุกมัน โอ้ยให้มันมันใหญ่เบิดนี่นี่ล่ะ
เริ่มสุกแล้ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันวัน พฤหัสจ้ะพี่น้องวันพฤหัสที่สิบสองกันยายนหกเจ็ดจ้ะ วันนี้ก็มาหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่น
เขาป่าเขา ไม้เก่าไม้เดิมนะพี่น้อง วัดผู้พระลานสูงจากอำเภอนาจุรวยจังหวัดอุบลนะจ้ะป่านาจุรวยเฮานี่ล่ะพี่น้อง เอา ดอกแหลกแหงมันก็จะมาหลุนน้ำกันเด้อพี่น้องสิโศกสิมานบ่เนาะ
แม่น
จะได้ เอาดอกแหลกแหงมันจ้ะ
เห็ดเพิ่งเข้าหัวยองเนาะ
แม่นสุกๆมันมันเด้อมันนี่ เต็มหมูกระตา อืมแดงจ้ะ ตรงข้างล่างจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย มีดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่ง เอา ดอกที่สวยเด้อตัวนี้
ดอกเนี่ยนี่เป็นหมูใหญ่ไข่อยู่เนาะ
แม่เลย
พอดีงามเลย
ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง สองดอก
ตัวบานแล้วก็มีเนาะ
บ้านก็ยังแข็งอยู่ ต้องใส่ได้อยู่โอ้ยมันหัก
พอดีบ่ได้ตัดขาเลย
แม่ แม่จะรัดมันนะ
มันต้องที่ เดินทั้งหนานเลย
ดอกนี้ยังมันมีดอกเดียวเบิ่ง
บ่เกินเนาะ
น่ะ มีแต่ช่องออก ออกบ่หลายคือวังหันเนาะ
แม่น
ออกบ่หลายคือเฮ็ดผึ่งเขาดง เมื่อไหร่บ่
มาละ
โอ้ยดอกนี้เนาะ เป็นไง
งามคักโอ้ยดอกนึง คู่เพิ่น กำลังงาม
ดอกนี้ โอ้ยดอกแบบงามเลย ดอกแบบ โอ้ยเนาะได้จังสีเนาะ
แม่น
ผ่านเลยพี่น้องเลยพุ่นนะ งามแฮง เอาหุ่มละ สี่ห้าดอกเนาะ
แม่น
เพิ่งเลี้ยงนั่งแตกบ้านพี่น้อง
เอาอยู่บ่ดอก มันแหว่งเนาะเอาเลย
โหลดคลิปโหลด อีกหน่อยก็ได้ ต้องไปจีกันมีตัวนี้
อืม ไปไปเบิ่ง
โอ้ โอ้นี่โอ้ดอกงามเลยไปทำสาม
อืม เนี่ยกำลังสองเลย อืม คืออันนี้ นี่ดอกเดียว
ดอกเดียวหน่อยๆนี่ นี่เลย นี่ เพิ่งเขาหน่อยนะพี่น้อง พี่แวะไปเบิ่งสวนมะพริกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอันปลามะพริกก่อน มันที่ยังบ่เนาะจ๊ะเนาะ ว่าได้ขึ้นมาโดนละ ซองเฮ็ดทั้งเขา ก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องเฮ็ดก็ได้ ห้อมละดอกสองดอก เฮ็ดละโงกก็บ่เห็นหอดปลาพริกแล้วพี่น้องโอ้ยสุกแล้วตัวนี้
สุกก็มี
เออสุกสุกแล้วพริกสุกแล้วพี่น้อง อืม โอ้ย
โอ้ยเป็นตะครบก็บอกกัน
สมพัก
สมพักครับ
สมพักสมงัว สุกแล้วพี่น้อง
นกอยู่
พุ่นน่ะ
พี่แดงๆ
โอ้ยเก็บเอาเลยเนาะ เก็บเอาตัวสุกมัน โอ้ยให้มันมันใหญ่เบิดนี่นี่ล่ะ
เริ่มสุกแล้วเริ่มสุกแล้ว เป็นพี่น้อง
เฮ็ดก็ได้เกี้ยงนึงอะเนาะ
แม่น ใหญ่ก่อนเก็บบักพริกก่อน เก็บเอาหน่วยสุกมันก็หน่วยเหิมมันเนาะ
อืม
ยันบ่ได้มากง่ายยันมัน
โลนถิ่ม
แม่น
พริกสามเดือนก็สิเริ่มสุกไปจักแล้ว
เอามาหวานเอามาหวานไว้หวานไหนไว้ก็ได้กินเนาะ
อืม ทานถิ่มไว้ก็ได้กินนะพี่น้อง มันก็สุกไว้อยู่เลยล่ะเนาะ
แม่น
เก็บเอาหน่วยสุกมันแต่ว่าหน่วยดิบบ่เอาจ้ะเพราะว่า เก็บไปงวดก่อนกันในตู้กันยังยังอยู่นะพี่น้องยันกินบ่ทัน โอ้ยตามแต่หมูหงก็สิเสียบเนาะ ตามสดๆเนี่ยตามแต่หมูหงโอ้ย เผ็ดจ้ะนะ
หัวข่วยตัวนี้
อืม ไม่มีขวดอีกตัวนี้ นี่เขาจะเอาขวดลงหมด ก็ยังอย่างเลย
โอ้ยหน่วยดิบมันพี่น้อง
ตากสายอยู่ติ
ถ้า ถ้าได้สุกนี่ คักอยู่เนาะ เก็บเอา ไปเอาซื้อส้มผักเนาะมาครบเนาะมาแรงเนาะ ส้มผักกาดโอ้ย พริก ปลอดสารพิษแนวนี้เห็นโว้ยแซ่บ
โอ้ย ดอกอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยอันสอนเนี่ย
เอา
นี่ล่ะหน่วยเดียวเนี่ย ไอ้ก่อนจะเอาตัวหน่วยสุกๆเลยนี่ หน่วยดิบบ่เอานะ หมอ
แม่น
โอ้ยมันสุก
ปลาลุมมันก็สิสุกไว้จักเนาะ
อืมแม่น
ปลาบักพริกอัน
สามเดือน บ่
บักพริกหยังบักพริกเขาเอิ้นบักพริก
ขี้หนู
ไป
เกิดข้าวน้องงจ้ะพี่น้องโอ้ยงามเนาะ
แม่นพอดีงามๆเลยนี่
ว่าเล่มตลอดเลย
แกงกระแสบเลยนี่เนาะ
แม่น อันนี้ข้าวดอกนึงจ้ะ มามามา มาแล้วมาแล้วมานี่
มา
พอแล้วพอแล้วราชินี ราชินีเฮ็ดแล้วพี่น้อง เป็นไง สามดอก
เก็บเห็ดเพิ่นเขาหัวยองแล้วครับ มาเก็บเห็ดละโงกเนาะบาด
แม่
โอ้ย สุกๆกันหมานเด้อ
มาเด้อมัน
กำลังดอกทวนเนาะใหญ่เนาะ
แม่นมันมีลายดอก
อีกประมาณสองมือสามมือนะจังสิคัก
แต่ว่า แต่มันสิออกลายออกหน่อยแล้วบ่หูเนาะ
แม่น
เอามาขอหน้าเห็นเฮ็ดตะโลกเอาเฮ็ดตะโลกได้บาดนี้ พี่น้อง อืม มีจักดอกเลย เฮ็ดละ
นั่นเด้
โอ้นี่เด็กสองดอก สองดอก
สองดอกมีมีแต่ดอกพอดี
คือดอกใหญ่ครับเลยคนเดียวดอกหนึ่งโอ้
ดอกพอดีงามอยู่ เฮ็ดตะลูก
ไปสัวเสียบเลยเด้อพี่น้องเลย สอง
ท้องบ่
ปาดไปนำเป็น นี่ดิ
ดอกงามเนาะ
ดูดอกหนึ่งคุณบอกเอ้ยคือดอก
มีสองสามดอกคุณทวนน่ะ
ดอกสมบูรณ์คักเนาะ
แม่น ดอกคำนี้เต้นพอดีงาม
อันนี้บ่ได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 ้ไปตามล่าหาเฮ็ดเป็นเขาดงเด้อพี่น้อง นี่จะดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่น
โอ้ยมันอันนี้ตัวนี้มันสิมันเอาเอาดอกตัวนี้มันเสียนี่ กี่บานล่ะ
หาตรงนี้
ฝุ่นดอกหนึ่ง
ทั้งหมกบก โอ้หมกหมกเหลื่อมเนาะ
เหลี่ยม โอ้อีหยังเบิ่งอันเฮ็ดตะลูคือดอกใหญ่แท้ ฝุ่นดอก
หัวงวดนี้ดอกใหญ่ครับ โอ้ยพี่ดอกเอ้ย
เป็นเฮ็ดที่แปลกชนิดนึงเลยเนาะ เป็นเฮ็ดที่แปลกชนิดนึง
ดอกนี้มันบาน
ออกไปหนังสือมันออก
ดอกนี้มันบานเลย อู้กำลังสูงเลยเนาะ อู้
ดอกกำลังนุ่มๆเลยได้นี่
มันเฮ็ดตาโลอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ สวกกินแซ่บๆใช่หลายอย่าง
เดี๋ยวเรานี่ก็เห็นเดียวนี่อันนี้ก่อน
เฮ้ยอู้เนี่ยกำลังเกิดเนาะ
อืม เปลี่ยนนี่เด้อ
มันมาเนี่ยเด้อ
อันเฮ็ดตาโลนี่
มันจะผู้อยากอยู่ที่เฮ็ดตาโลนี่
นี่ดิสามดอกโอ้ ดอกใหญ่นะ คุณอ่ะสี่ดอกคุณ
สี่ คือกันกับลาบเท่าเนาะใหญ่เนาะลาบ
อืม
จะคล้ายๆกัน แต่ว่าหักแซ่บกว่าลาบเท่าเลย
บ่ได้
กำลังนุ่มนอน ตาโล่ ดอกพอดีกินเลย
โอ้มันสิอันนี้ตัวนี้ มันสิบานเลยตัวนี้ มาพออีกแล้วพี่น้องนะ
ยายก่อนพ่ออีกแล
พอ้อีกแล้วพออีกแล้วพี่น้อง
ว หุ่น
สองโมงสองโมง
เอาเน็ตไป บอกไว้ หุ่น
โม่นี่สี่ดอกเนาะ
แมนที่หาดอกแล้ว เก็บไปแล้วดอกหนึ่ง
จะว่าย่ำอยากอยากแม่งจอนี่เด้อพี่น้องเลย
อืม
มันหกจิ้วตัวตัวนี้
เอา
อืม ยามนี่แม่งจอเนี่ย ขาถุงเถาบ่งามปานใดเอาออกก่อน
เอาออกเลย อืม เบิดบ่
เบิด เครื่องเลือกกับพี่น้อง เครื่องเหลืองก็นั่งดังงามอยู่ แม่งจอ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เอาพอเฮ็ดตะโลอีกแล้วเนาะ
แม่น
นี่ดี โอ้ดอกนั้นบานนะ
แม่น
เอาดอก เฮ็ดมันปูจ้ะ อุ้ยของเขาดอกนี่ ใหญ่แท้ โอ้ยดอกพี่น้องเอ้ยคุณนะ โอ้โอ้โอ้รุดมือรุดได้หลาย โอ้
มันไปไหน
ยดอกนี้ใส่ได้พอพอพอ
โอ้ได้อยู่
โอ้ย แกงไหนอยู่เนาะ
มันเป็นพันธุ์ดอกใหญ่แถวนี่
มันออกหลายเนาะ
อืม
ช่วงมันช่วงแรกๆมันออกยังออกหลาย
อืม
คุณน่ะ โอ้ยพันใหญ่ตัวนี้ โอ้ย อันนี้จังโมหน่อยนี่เต็มตาเครื่องตาไปเลยนี่เนาะ
แม่น
คุณน่ะ ตรงนี้ล่ะ โอ้ยดอกใหญ่ดอกงามเนี่ย
หาเบิ่งอีกเบิ่ง
เม็ดนาแดงจ้ะ
อืม ไปฟ้ากันนี่
ไปปวกพญาขอน
เฮ็ดปัวเฮ็ดปัวอีหยังเนี่ย
ไปปวกอีหยังคือออก โอ้ยขอจ้ะ ขอเป็นหมูคือหมูเก็บเอาสิดึงขึ้นมา
อืม จีบได้ได้ดอกนึง นี่มีแต่มีแต่ขา
ดูดิ สามดอก หามาอีกเบิ้งพญาขอนสามพอ
เนี่ย
อืม
ออกเป็นหมู
พ่ออีกพญาขอนสามดอกนี่
บ่โอ้ยดอกงามเนาะบ่ะเฮ็ดปวกจิกบ่
ยังหวานทีละ
โอ้
บ่จิกบ่จักแล้ว
โห
ข้าไปหอมหมูมันเนาะห้ามเลาะอีกเนาะ ข้าหอมหมูใหญ่มัน เพราะว่ามันออกยายมันนี่เด้
เอาขูดขา เถาเนาะ
มันดอกเถา ปกตาบอกพญาขอน
ว่ามันปลูกตาบแล้วเนี่ย อืมปลูกตาบดีเลย
ดูดิ อืมให้ปกตาบนุ่มๆเลย อ๋อเป็นเห็ดตะลุก็เก็บเอาเนาะ
แม่
สะสมเรื่อยๆ ดอกจากบ้านแม่เลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายังแข็งดีอยู่ ดอกนึง ดอกนมบัน อ๋อ สามดอก
ออกเป็นเงาเนาะ อืม
เอ้า สองดอกตัวนี้ โอ้ย เห็นดอกเดียวเปิดกองถึงเห็นสองบาทนี่ เปลืองข้าวจ้ะ สองดอก ดอกนึง โอ้หาหนูกันพี่น้อง หนึ่งดอกหนึ่งจ้ะ เปลืองข้าวเปลืองไข่จ้ะ เก็บเห็ดก่อน อันนี้ขอนก็เอิ่น ที่รถไปถา ดอกนึง ดอกน้อย มันแบบตัวนี้ ดอกน้อยก็ลายอยู่ อืม เต็มเลือด กำลังตุ่มปุอยู่
เรื่องตุปุติปิเนาะ
ยังเห็นอยู่หาไปดู
เอา เอาสามดอกเนาะ
แต่ว่า ก็เอาคือเก่าแหล้วเนาะ
เอาโปกไว้ซะเอาเอา เอากันเข้าเอา โปกไว้ อืม
บนค้าอัน บนเขาเนาะ
เขาลง
บนเขาดง ตัวนี้เป็นเห็ดเม็ดผงยังเขาดงกันบ่อย
เขาลงคือกัน
ดอกน้อยเนาะ
มีสองดอก อุ้ยออกจากไต่คอนเนาะ อุ้ยขาตัวนี้ ยังวงเหลืออยู่เนาะ ไปละ
ยังลงเรือให้เก็บอยู่ นี่เด้นี่
ไปละอุ้ยดู นี่ละเห็ด เห็ดชนิดนี้มันดำเนาะมันเหลียวบ่เห็น
โอ้ยดอกน้อยเนาะ
ไปต่อ
ใหญ่วะเนาะ
ไปละ
ต้องบอกนี่
เอาเก็บเอา เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีก
สองดอก
มาพอเฮ็ดเพิ่งเขาลงอีกเนาะยายเนาะ
เนี่ยหมูบ่ใหญ่หรอกเนาะ
แม่น
ที่หมูใหญ่บ่หามันกัน
หาหมูอีกเบิ่งอย่าคาพอหมูใหญ่
เอา เห็ดผึ่งไปไกลกันอยู่โฮมเดียวกันได้นี่เนาะ
แม่น
ที่ดอกนึง
เฮ็ดหยัง
นี่ กำลังป้อนพอวอกันนี่ กำลังออก
เนาะ มื้ออื่นแห่งสิคักแน่นี่ถ้าถ้ามองได้มันออก เบิดแล้วบ่
ไม่เร็ว
อุ้ยดอกกำลังตุปุเลย
เอาหน่อยเนาะ
นี่ดอกนึง
ยังสิบ่ใหญ่ ถ้าคนมาเคลียร์บ่ใหญ่ได้นี่เนาะ
แม่น นี่ดอกนึง
ไป
นี่เปิดไปตองออกเออ
ดอกงามเนาะ โอ้ยดอก
เนาะ
โอ้ย งามแฮงเนาะ นี่จะออกบ่หลาย
ขายาวขนาดนั้น
อืม ตามนี้เนี่ย เดินเขาไล่ดอกนี่บ้าน มาพี่น้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้ะ มันนี้เครื่องตาเนาะ
แม่น
เดี๋ยวแกงใหญ่หนึ่งเดี๋ยวพี่น้อง เอากลับไปซองเบิ่งปลาหมกพริกเขานำแน่เนาะ
แม่นไปเฮ็ดตะโลน้ำเนาะ
เอาก็ได้เฮ็ดตะโหลนี่จ้ะ นี่ส่วนหนึ่งจ้ะพี่น้องเฮ็ดตะโหล
ตัวบักใหญ่พู้นแหล้ว
อืมสวยใหญ่สวยหนึ่งนี่ล่ะนะ เอาก็ได้เฮ็ดละโงกเนาะ
แม่น
สองหมู่ ก็เฮ็ด เพิ่งเขาหัวย้องแน่จ้ะพี่น้องมันออกบ่หลายจ้ะ มื้อนี้ก็ ก็ถือว่าหมานี่หรอกเนาะ
แม่น
เอาก็ไปเบิ่งบักพริกบักพายเขานำแน่เก็บเอาบักพริกมาตำนะพี่น้องตัวใดดอกมันสุกเขาก็ตัวใดมันสุกเขาก็เก็บเอาเนาะ
แม่น
ดอกอันมันเขียวเขาก็บ่เอา
เพราะว่ามันเป็นทางผ่านเข้าไปอยู่แล้วเนาะ
อืมแม่น เอาคลิปนี้ก็สิ ลาพี่ลาน้องกลับบ้านนะจ้ากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้องสิโศกสิมันคือเก่าบ่เนาะจ้ะ เฮ็ดกันยังมีสิ่งเก็บอยู่บ่เนาะ
แม่น
คนก็เก็บเซี่ยวๆอยู่พี่น้องจะเขาได้บ่ได้ล่ะบ่เห็นได้ยินแต่เสียงคน <laughs> ไปสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไปบ้านแต่เพิ่งเหมือน
ก็เมียกำหนึ่ง
อืม
เมื่อกี้ก็ตำหง แกงเฮ็ดละกิน